ขึ้น 1 ค่ำเดือน 9 เข้าเทศกาลกินเจ ถือศีลภาวนาละเว้นชีวิต ทำจิตบริสุทธิ์ บริโภคอาหารผักในเทศกาลกินเจ และปรุงแต่งรสชาติอาหารเจและอาหารมังสวิรัติให้อร่อย ด้วยผลิตภัณฑ์ซีอิ๊วและเต้าเจี้ยวตราเด็กสมบูรณ์ ถึงเทศกาลกินเจวางใจตราเด็กสมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ซีอิ๊วและเต้าเจี้ยวตราเด็กสมบูรณ์ สูตรอร่อยจากยันวอยุน ตราเด็กสมบูรณ์
ชีวิต ชีวิตนี้ มากเท่าไหร่ที่ต้องถูกบริโภค มาร่วมกันถือศีลบำเพ็ญบุญ ชำระจิตบริสุทธิ์ บริโภคอาหารเจ ในเทศกาลกินเจ ร่วมกันบำเพ็ญบุญในเทศกาลกินเจ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ยันวอยุน ตราเด็กสมบูรณ์
อาหารกลางวันของเด็กด้อยโอกาส จะเป็นจริงได้ในเทศกาลกินเจนี้ เพราะทุกผลิตภัณฑ์ยันวอยุนตราเด็กสมบูรณ์ที่คุณซื้อ คือส่วนหนึ่งของเงินบริจาค เป็นทุนอาหารกลางวันแบบยั่งยืนตลอดไป
อาม่าบอกเสมอว่า คนเราต้องรู้จักทำความดี วันนี้อาม่าจะพาไปกินเจ ไปรู้จักการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง
ละเว้นชีวิตด้วยการให้ชีวิต คือทานอันยิ่งใหญ่ บริษัทยันวอหยุ่นจำกัด ตราเด็กสมบูรณ์ เชิญชวนทุกคนร่วมสืบทอดเทศกาลกินเจ